ไม่เป็นไรดูสระน้ำ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า
แม่ดู ตรงนั้นน่ะ นู่น
อากาศดีดีมื้อนี้พี่น้องจ้าบ่มีแดดเลย
นี่ ดูตรงนั้นน่ะ
ละอ๋อควายเต็มเลยใช่ไหม อากาศดีดีมื้อนี้พี่น้องจ้าบ่มีแดด ออกมาเลี้ยงน้องควายตอน 4-5 โมงนะคะ
แม่น้องลิน
น้องนรินทร์ก็มาสวัสดีค่ะก่อนเนาะ สวัสดีค่ะอ๋อ <laughs> ไปค่ะ ไปเลี้ยงน้องบอน้องควายกันนะคะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องจ๋า บรรยากาศเลี้ยงควายตอน4 โมง 5 โมงนะคะ เบิ่งผู้ ไปเลยค่ะ
คุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ไประวังตกล่องนะ
ล่องน้ำนะ
ล่องน้ำนะ
แม่กระโดดล่องน้ำได้ไหม
ไม่หยังรถไถ รถตาเป็นหยัง
ไม่ใช่
ไปเดินนั่นไงรถตา
<laughs>
<laughs> ไป
แม่สระน้ำควาย
สระน้ำน้องควาย
สระน้ำน้องควาย
นี่ สระน้ำน้องควาย ควาย
แม่อะไรควายตัวนึงไปไหน
นับดูดิมีกี่ตัวนั่นไงก็ครบแล้วไง4 ตัว นั่นไงควายนรินทร์มีอยู่4 ตัวนะคะ
ทำไมควายเยอะไปไหน
ไปเดิน
แม่ควายเยอะอยู่ไหน
โน่นไงควายเยอะๆก็อยู่โน่นไงไปเดิน
ไหน
ไม่ใช่กบเหรอ
ปิดกันนะ
จิ้งหรีดออกมาแล้วอาจับเอามันอยู่ในรู ไหนอ่ะ ไหนนี่เข้าเลย <laughs> จับเอายังเจอยัง
ได้แล้ว
ได้จิ้งหรีด1 ตัวนึกว่ารูกบ จิ้งหรีดมันเข้ารู
นี่ได้แล้ว
ไม่มีรู <laughs> จิ้งหรีดน่ารักไหม
น่ารัก
<laughs>
เอ๊ะ แม่
น้ำปลาอย่าไปเยอะปล่อยมันเลยลูกปล่อยมันเลย ปล่อยมันเลย ปล่อยมันเลย เอาควายเข้าคอกก่อนพี่น้องจ๋า น้ำปลามันเจอหยังมันคือเห่าแท้
แม่เมื่อกี้หนูเกือบล้มเลยอ่ะ
เอ้าทำไมเกือบล้ม หึ น้ำปลาเจออะไร ป๊อกแป๊กเจออะไร <laughs> เจอขี้หมา
ไม่ใช่เจอตั๊กแตน
ขี้ <laughs> เจอขี้หมา เจอขี้หมา นลินเกือบเหยียบอีหมาแล้ว โอ้ยขี้ควายเต็มเลยแถวนี้ พอดีเลยได้ปุ๋ย ได้ปุ๋ยใส่นาพอดีเลยเบิ่งโพดอกไม้บาน
แม่ขี่ควาย
ดอกไม้บาน
แม่ขี่ควาย
เอาขี่ไม่ได้หรอกตัวนี้มันดุร้าย
แม่ต้องขี่ตัวเล็ก
เออ
แม่ขี่ตัวเล็ก แม่ตัวเล็ก
เออเดี๋ยวสิเดี๋ยวขอแก้ควายก่อน รถบรรทุก อึ๊บ เออ วันนี้อากาศดี เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ ทำไมเลอะเทอะจังเลยฮะ ฮะ เดี๋ยวไปขี่ตัวนู้นดูสินะนลินหนู <laughs> ดูควายนะ มันทำอะไร นลินดูนะ มันจะทำอะไร ตัวนี้ทำไมเลอะเทอะจังเลย <laughs> ฮะ ตัวนี้ทำไมเลอะจังเลยล่ะคะ
ทำไมเลอะจังเลยล่ะคะ
<laughs> ทำไมเธอเลอะจังเลยคะ
ทำไมเธอเลอะจังเลยคะ
เธอไปทำอะไรมาคะ
เธอไปทำอะไรมาคะ
<laughs> มีแต่ขี้ตมค่ะ
มีแต่ขี้ตมครับ
เบิ่งมันจะไปไสหันเบิ่งลบเลย
แม่หนูทำไม
เบิ่ง ฮ่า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  ไปไปไป
แม่เป็นคนเลี้ยงควาย
เออไปไปไป
แม่มันติดกันเลย
แหม ไปเลย วะ ไปเลย